ค่ะนักเรียนขาเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้นี้มีชื่อว่ามาตรากง กม เกย เกิลนะคะ ตัวสะกดกำหนดเสียง เรามาเริ่มเรียนรู้กันได้เลยค่ะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะ ออกเสียงคำข้อความสั้นๆบทร้อยกรองง่ายๆอ่านได้ถูกต้องคล่องแคล่วนะคะอธิบายความหมายของคำข้อความที่อ่านคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นะคะ อันนี้คือแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะมาตรากงนะคะมาตรากลมมาตราเกยแล้วก็มาตราเกลค่ะ อ่าเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ นักเรียนอ่านสะกดคำแล้วสังเกตตัวสะกดของคำแต่ละมาตรา มีสิ่งใดที่เหมือนกันนะคะ อ่าคำในมาตรากงนะคะมาตรากงอ่าคำแรกเลยค่ะ หางเครื่อง ห้องโถง ลิงกังนะคะดูภาพประกอบไปด้วยนะคะดูคำศัพท์ด้วยค่ะ คำในมาตรากลมนะคะ อ่าแก้มแหม่ม ดอมดม ต้วมเตี้ยม คำในมาตราเกย ปุยฝ้าย ควายทุย สายสร้อย นะคะ คำในมาตราเกล เกี่ยวข้าว ข่าวคราว ทิวแถว นักเรียนสังเกตตัวที่เขาเน้นด้วยนะคะมันจะเป็นมาตราเกลนะคะคือวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามาตรากง กลมเกยและเกลมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว เรามาดูเรื่องมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวค่ะมาตราตัวสะกด ที่ มีตัวสะกดตัวเดียวอ่ะเรามาดูนะคะมาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังสระและออกเสียงรวมกับสระซึ่งมีทั้งหมดแปดมาตราคือมาตรากงกลมเกยเกลกกกดกลและกบ ส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกดจัดอยู่ในมาตรากอกามาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ได้แก่อะไรบ้าง มาตราที่หนึ่งค่ะ มาตรากง คำที่มีงองูเป็นตัวสะกด มาตรากลม เป็นคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราเกอว คำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด มาตราเกย คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ อ่า เรามาสังเกตคำศัพท์กันค่ะ คำแรก ไก่ย่าง งองูนะคะ มาตรากง ใบตอง แห้งแล้ง ทองกาว เรือยาว แตงไทย